มันก็เป็นโอกาสของคนเลี้ยงเหมือนกันนะ สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนะ
<chuckles> ครับ
ครับผม แล้วไม่คิดว่าถูกๆแบบนี้จะหาตัวใหญ่กว่านี้บ้างไหม หรือว่ายังไง
ก็จะพัฒนาเอาเองครับตัวนี้
อ๋อ
จะผสมเอาเองครับ
ครับผม
ครับก็คือแม่พันธุ์ได้สักประมาณ ห้า ตัวก็พอแล้วครับ
อืม อ่า เป้าหมายดีนะ
ครับ จะคัดไว้ที่
ครับ ดีๆเก็บไว้เนาะ
ดี ๆเก็บไว้ครับ
ครับผม ผมว่าไม่ต้องใจร้อนเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยใจร้อนเพราะว่าอยากได้สวยๆเลี้ยงเลย
ใช่ครับ ก็คือวางแผนกะว่ากลับมาอยู่ ก็คือสานต่อเลยครับ
อ๋อ ก็คือยังไงราคาไม่ร่วงแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อ
<chuckles>
พอเจอราคาร่วงนี่ทำใจได้ไหม
ก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ที่จะยึดว่าต้องได้ราคา คือเราชอบครับ
อืม เป็นความชอบจริงๆนะอา
ครับ
หายากนะ
ชอบอะ ความชอบผมว่าก็ไม่ ก็ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดนะอา
ครับผม คือไม่รู้จะทำอะไร กลับมาอยู่บ้านก็เสริมไปงั้นครับ
ครับผม ก็คือ
คือใจ ใจอยากกลับมาเลี้ยงวัวอยู่แล้ว
ความตั้งใจนะ
ใช่ครับ
ไม่ว่ามันจะถูกหรือแพงนะอ๋อ
ใช่
ครับ
คือยังไม่ ไม่ได้การันตีกับว่ายังได้แพงครับ จะได้ราคา
อืม ลงทุนเยอะไหมเลี้ยงวัวนี่
ผมซื้อเข้ามาหมดแสนกว่าแล้ว <chuckles> เฉพาะซื้อเข้า
อา แสนกว่านะ แล้วปันเงินคืนกลับมาเท่าไรแล้วครับ <chuckles> โอ้โฮสองหมื่น
<laughs> ให้มา สองหมื่น กว่าบาท
กว่าบาท <chuckles> โอ้ มันหายไปเกิน เกินยิ่งกว่าคำว่าครึ่งนะ
<laughs>
แสนหนึ่ง กลับมาคืน สองหมื่น กว่าบาทนะ
ครับ
ไม่รวมระยะเวลา ผมว่าต้องมีหัวอาหารแน่นอนน่ะ ตอนนั้นเลี้ยงนะ
ครับ
มีใช่ไหมครับ อืม สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ วันนี้มาเจอ เอฟ ซี นะครับ <chuckles> พอดีจะถามพี่เขาว่าจะขอมาสัมภาษณ์เรื่องเลี้ยงวัว
<chuckles> ครับ
พี่เขาตอบกลับว่า โอ้ อาจารย์ <chuckles> นะครับ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม อันนี้คือวัวของพี่เนาะ
ครับ ครับผม
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
ตอนนี้เหลืออยู่ ห้า ตัวครับ
ห้าตัว ครับผม แต่ผมไปดูมาหลายคอกแล้วนะ ตอนนี้จะเริ่มแฉะเริ่มเละแล้วนะ
อา ใช่ครับ
แต่แปลกใจที่นี่ไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเลย จัดการยังไงบ้างครับ หรือว่า
อ่า ผมจะออกตลอดครับ
ออกตลอด
ครับ ช่วงไหนว่าง ๆ ก็จะโกยออกกองไว้
อ๋อ
อันนี้ไก่เริ่มเขี่ยทิ้งหมดแล้ว <chuckles> เพราะว่าฝนตกไม่ได้เอาวัวออก
ครับผม
ก็เลยไก่เล่น เยอะเหมือนเดิม
อืม ครับผม เอาง่ายๆคือพยายามที่จะเอาออกตลอด
ครับ
ถ้าว่างนะ
ถ้าว่างครับ
ครับผม การที่เอาวัวออกข้างนอกนี่มันมีข้อดีอะไรบ้างครับเท่าที่เราทำมานี่
ครับอืม เขาจะได้ยืดเส้นยืดสายมั่ง เขาจะได้ผ่อนคลายครับ
อืม
มันอยู่แต่ในคอกมันก็หมกมุ่นครับ
ครับผม
ครับ อยู่ข้างนอกมันจะ เอ่อ ปลอดโปร่งหน่อย
สดชื่นนะ
ครับ ดูมันสดชื่น
อ๋อ สีหน้าแววตาชัดเจนเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผม ถ้าอยู่ในคอกนานๆนี่เราเห็นแล้วก็คือหนึ่งเละแฉะเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม แล้วก็วิธีแก้ก็คือพยายามที่จะเอาขี้ออก เอาวัวไปไว้ข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม แล้วเลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
เป็นพื้นเมืองครับ พื้นบ้านนี่ครับ
วัวพื้นบ้านนะ
ไทยกระโดนเนี่ย <chuckles>
ไทยกระโดนนะ
ครับ แรก ๆ มาก็ไทยกระโดนนี่ครับ
ครับผม
จะเริ่มพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อย ๆ ครับ
อยากจะพัฒนาให้เป็นวัวสายพันธุ์ไหนครับทีนี้
ใช่ เป็นบราห์มันครับ
บราหมัน
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบบราหมันครับ
ชอบครับ ชอบสายพันธุ์ใหญ่ ๆ ครับ
ชอบสายพันธุ์ใหญ่ๆนะ
ครับ ไม่ถึงกับใหญ่มาก คือ เอาที่ไหวครับ
อ๋อ เอาที่ไหวนะ
<laughs> ว่า
ประมาณไทยกลางนะอ่า
อ่าใช่ครับ
พอเลี้ยงง่ายนะ
ครับ
ครับผม
ค่อยๆคัดเอาทีละนิดทีละหน่อยไปครับ
อืม เริ่มต้นจากวัวพื้นบ้าน แล้วก็ผสมพัฒนาเอาเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม ทำไมถึงอยากจะพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นครับ ไปเจออะไรมา
อืมคือชอบครับความชอบ
อืม ข้อดีของวัวพื้นบ้านที่เราเลี้ยงมาเนี่ย เจอข้อดีอะไรบ้างครับ
<laughs> ก็มันกินง่ายอยู่ง่ายครับไม่ค่อยจะเป็นโรค
อ๋อครับผม
ครับพื้นบ้าน ครับ
กินง่ายอยู่ง่ายไม่ค่อยที่จะเป็นโรคนะ
ใช่
ครับผม แล้วมาหลังๆนี่ผมดูนะ มันก็เริ่มจะเป็นบราหมันแล้วนะ
อ่าครับ
ลักษณะโครงสร้างเริ่มที่จะได้แล้วนะ ได้ขายบ้างหรือยังครับ ช่วงถูกๆนี่
ใช่ปีละสองตัว
ปีละสองตัว
<laughs> ครับว่าผมเพิ่งกลับมาอยู่บ้านในสองปีตอนนี้เข้าสู่ปีที่สาม
อ๋อ เข้าปีที่สาม
ครับผม
มาอยู่ช่วงวัวราคาต่ำนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าช่วงวัวราคาแพงนะ
ก็เก็บอยู่นะผมซื้อซื้อไว้คือวางแผนไว้ว่ากลับมาอยู่บ้านปีหน้าครับกลับมาอยู่บ้านผมซื้อ
อ๋อ ซื้อตอนแพงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ว่าตั้งใจว่าจะกลับมาเลี้ยงวัวอยู่แล้ว
ใช่
ซื้อตัวไหนมาครับ
ขายไปหมดแล้วครับไอ้มันล้มด้วยครับ
อื
ก็อยู่แต่ในคอกว่า
ม ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยง
ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงดูแลให้ครับครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจครับผม โอ้ ผมว่าถ้าอย่างนั้นก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ
ใช่ครับ <laughs> หกหมื่นห้าสองตัว
ครับผม อ๋อ หกหมื่นห้าสองตัว
<laughs> แม่ลูก
โอ้ แสนกว่าเลยนะ
ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยนะ คำว่าที่ว่าเรานี่อยากจะกลับมาอยู่บ้านเนาะ มาเลี้ยงวัว
ใช่ครับ
วางแผนดีนะผมว่านะ
ครับครับ
ก็คือ
ก็ปลูกหญ้าไว้สามไร่ครับ
สามไร่เลยปลูกหญ้าอะไรครับ
ครับ แพงโกล่าหญ้าในแล้วก็กินนี่
โอ้ อันนี้ใช่ไหม
อันนี้แพงโกล่าครับ
ครับผม โอ้ อันนี้คือหญ้าแพงโกล่านะ
ครับผมเพิ่งตัดมามันมานี่นี่
โอ้ นี่เหนื่อยเลยใช่ไหม
<laughs> ครับเพิ่งมาถึงว่าอาจารย์ก็มาพอดีเลย
อ๋อ ได้ขายบ้างไหม
<laughs> ได้ได้ครับแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเพราะกรีดยางด้วยมันเหนื่อยกลับมาก็ต้องมา
อ๋อ
คือกรอกกระสอบแล้วไปส่งเขา
ครับผม หนึ่งเหนื่อยแน่นอนนะ
ครับ
สองไม่มีเวลานะ
ใช่ครับ ก็กลางคืนแล้วก็เดินทั้งคืนแล้วไหนจะไปกวนน้ำกรดเด็กกลางวัน
<laughs> โอ้ แล้วตกลงกรีดยางนี่พอได้ไหม
<laughs> ได้ครับได้ครับ
ทั้งที่มันราคาถูกลงนะ
ครับยางมันโอเคอยู่นะสามสิบกว่าบาทตอนนี้
อ๋อ ก็พอไปได้นะ
ครับ
วัวเสริมแล้วกันนะ
ครับครับ
ยางพาราน่าจะเป็นตัวหลักแล้วนะ ผมว่านะ
ก็ได้มูลวัวด้วยไปใส่ต้นยางด้วย
อ๋อ มาเลี้ยงกันได้นะ
ครับผม
ครับผม เลี้ยงวัวแล้วก็ได้ขี้วัวไปใส่ยางพารานะ
อ่าครับ
ยางพาราก็ออกน้ำยางให้เราไปขายได้ใช้เงินนะ
ครับผม
อ๋อ แล้วหญ้าล่ะครับ ได้ขายนี่กิโลละหกสิบบาท เอ้ย ถุงละหกสิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับกระสอบไปประมาณนี้แหละหกสิบบาท
อันนี้คือหญ้าที่ถ้าขายกันนะ
ครับ
กระสอบนี้เลยนะ หกสิบบาทนะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ เห็นบอกว่ามีหญ้าไนท์ แพงโกล่า แล้วก็อะไรนะ
ไอ้กินนี่ครับ
กินนี่นะ อันไหนที่ว่าดีที่สุดที่เราชอบนะ
ผมว่าไอ้แพงโกล่านี่ครับดีสุด
เพราะว่า
วัวมันกินดีครับว่ามันขึ้นเร็วด้วยมัน
อ๋อ ขึ้นเร็วด้วยนะ
มันเลื้อยด้วยครับตัวเนี้ยคือ
อ๋อ
มันไม่เหมือนหญ้าไหนหญ้าไหนตัดมันยิ่งห่างครับ
ยิ่งตัดยิ่งห่าง
ครับ
ต่อยิ่งหาย
ครับ ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
<laughs> มันไม่เหมือนแพงโกล่ามันเลื้อยครับ
อ๋อแพงโกล่านี่ถ้ามันได้ไหล
คือ มันเลื้อยครับใช่มันไหลเร็วครับมันเลื้อย
อ่า ไหลเร็วเลยแหละ
ขึ้นหนาด้วย
อ๋อ แต่แพงโกล่าเอ้ยถ้าเป็นหญ้าไนท์นี่คือตัดปุ๊บตอก็จะเริ่มหายนะอ๋อ
ครับ
ผมว่าถ้าเกิดว่าบางทีบางคนเขาบอกว่าหญ้านั่นหญ้านี้นี้ดีนะแต่ถ้าได้ลองปลูกหลายๆสายพันธุ์ผมว่าอ่ามัน
ใช่ๆ จะได้ เขาจะได้สลับกินไป
ครับผม
หลายๆ สายพันธุ์
อืมที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับวัวนี่
ส่วนมากกินหญ้ากับฟางอะ
หญ้ากับฟาง
ครับ หัวอาหารรำก็นาน ๆ ให้กินที ถ้าวัวคลอดลูกใหม่ ๆ ก็จะให้เสริมให้กินอยู่ครับ
อ่าผมเห็นหลายคนเขาบอกอย่างนั้นนะ
ครับ ใช่ครับก็ สงสารเขา บำรุงเขา <chuckles> ช่วงเขามีลูก
อืม ครับผม
ไอ้ตัวอื่นก็พลอยได้
อันนี้ส่งด้วย <laughs> ให้กินแค่ว่าตอนที่ต้องการจริงๆนะไม่ได้พร่ำเพรื่อเนาะอ๋อ
อาอานิสงส์ไปด้วย <laughs> ใช่ ครับ
แต่ผมมองนะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะวัวที่นี่นะ อ่าก็สภาพพอไปได้นะ
ครับตัวนั้นก็จะผอมหน่อย
ครับผม
ว่าคลอดลูกให้น้ำนมลูก
อ๋อ
อันนี้ใกล้คลอดแล้ว
ตัวไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้ท้องเหรอ
ครับผม
ผสมพันธุ์ยังไงครับนี่
อันนี้ผสมตัวครับ
พ่อพันธุ์ตัว
พ่อพันธุ์ตัวครับ
อืม สอบถามนิดหนึ่งครับคิดผิดหรือคิดถูกนะที่มาเลี้ยงวัวช่วงที่วัวราคาตกต่ำแบบนี้เนี่ย
ผมว่าก็ชอบอะ ความชอบผมว่าก็ไม่ ก็ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดนะอ่า
ครับผม คือไม่รู้จะทำอะไร กลับมาอยู่บ้านก็เสริมไปงั้นน่ะ
ครับผม ก็คือ
คือใจ ใจอยากกลับมาเลี้ยงวัวอยู่แล้ว
ความตั้งใจนะ
ใช่ครับ
ไม่ว่ามันจะถูกหรือแพงนะอ๋อครับ
ใช่ คือยังไม่ ไม่ได้การันตีกับว่ายังได้แพงครับ จะได้ราคา
อืม ลงทุนเยอะไหมเลี้ยงวัวนี่
ผมซื้อเข้ามาหมดแสนกว่าแล้ว <chuckles> เฉพาะซื้อเข้า
อ่าแสนกว่านะ แล้วปันเงินคืนกลับมาเท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> ให้มา สองหมื่น กว่าบาท
โอ้สองหมื่นกว่าบาท โอ้มันหายไปเกินเกินยิ่งกว่าคำว่าครึ่งนะ
<laughs>
แสนหนึ่งกลับมาคืนสองหมื่นกว่าบาทนะ
ครับ
ไม่รวมระยะเวลาผมว่าต้องมีหัวอาหารแน่นอนอะ ตอนนั้นเลี้ยงนะ
ครับ
มีใช่ไหมครับอืมตอนที่ซื้อมาแรกๆนี่
แรก
ซื้อมาจากไหนครับตอนนั้น
ๆ ซื้อมาจากไอ้ญาติพี่น้องแถวบ้านเปือยเนี่ยครับ
อ๋อตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ตัวใหญ่ครับ บราห์มัน
อืม
มีลูก หกหมื่นห้า
ครับผม ตอนที่ซื้อมาแรกๆนี่ผมเชื่อว่ามันสวยงามน่าดูนะ
ใช่ครับ
อ่า
ซื้อ สอง ได้ สาม ก็ท้องด้วย
อ๋อแล้วพอมาอยู่กับเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นคุณคุณยายเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแกก็น่าจะเลี้ยงแบบคนเฒ่าคนแก่เรานะอืม
จะ ใช่ครับ ไม่ค่อยได้ออกจากคอกด้วย
อืม ไว้นานเลยใช่ไหม
ครับ
คุณยายขังคอกนานไหมกว่ามันจะล้มอ่ะ
ช่วงช่วงน้ำท่วมปีนั้นปีน้ำท่วมด้วย ไม่ได้ไปไหนช่วงนั้น
อ๋อ ก็คืออยู่ในคอกอย่างเดียวเลย
อยู่ในคอกอย่างเดียว
กี่เดือนถึงได้ล้มครับ
ซื้อเมษา ประมาณ ห้า เดือนนะ
ห้าเดือนขังคอกอย่างเดียวนะ
ครับ
ล้มเลย
แล้ว
อ๋อกินเยอะไหมมีหญ้าให้กินตลอดไหมตอนตอนนั้น
ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมี เพราะน้ำท่วมด้วย
อ๋อ
เพราะว่ายังไม่ได้ปลูกหญ้าเลย ปลูกไว้แปลงหนึ่งน้ำท่วมด้วย
อ๋อครับผม แสดงว่าสะ
ก็อาศัยจากพ่อลุงเกี่ยวมาให้ด้วย อย่างเงี้ย
อ่าอ่าครับผม
มาทิ้งไว้ให้ตากับยายให้
อืม ครับผมก็แสดงว่าคือวัวน่ะถ้าเกิดว่าขังคอกประมาณห้าเดือนเนาะ
ครับ
ถ้าหญ้าไม่พอนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะล้มได้จริงๆนะอืม
ใช่ครับ ขนาดวัวไม่เยอะนะ <chuckles>
ครับผม
ช่วงนี้ก็เลยอยากมาพัฒนาเอง ดูแลเอง
อืม ครับผมผมว่าไม่ผิดนะเริ่มต้นที่วัวพื้นบ้านนะ
ครับ
ไม่ผิดเลยนะซื้อมาแพงไหมหรือว่ายังไงพวกนี้
อันนี้ซื้อมาเจ็ดพัน
<laughs> เอาดีดิไหนจากจากแสนสองนะมาซื้อวัวเจ็ดพันเลี้ยงแล้วนะ
<laughs> อาจริงนะครับ นะครับจะได้เจ็บน้อยหน่อย
ตัวไหน <laughs> ตัวไหน
<laughs> ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะ
ครับผมซ้ายมือเนี่ย
โอ้ไปซื้อที่ไหนครับ
นี่ญาติพี่น้อง
โอ้ จากเคยซื้อวัวเดือนแสนนะ
ครับ
ตอนนี้กลับมาเป็นวัวหลักพันแล้วนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ทำไมถึง
อันนี้อันนี้ก็หมื่นกว่าบาท
<laughs> ตัวไหน
<laughs> แม่ลูกนี่แต่ก่อนซื้อมา หมื่นกว่าบาท
ไหนไหน ไอ้ขาวกับไอ้ไอ้แดงนี่นะ
ซื้อ แต่ก่อนซื้อตัวแม่มาครับ
อ๋อหมื่นกว่าบาท
ครับ
อืม เก็บตัวน้อยนะ
เจ็บตัวน้อยหน่อย
ถูกต้องครับ
<laughs> ครับ
ไอ้เจ็ดพันถ้าเจ็บตัวผมว่าไม่เท่าไหร่นะอืม
ครับ
มันคงไม่ขาดทุนไป
คงคงไม่ขาดทุนครับ
อ่า ไม่คงไม่ขาดทุนหรอก โอ้เออ ผมว่าราคาถูกๆมันก็เป็นโอกาสของคนเลี้ยงเหมือนกันนะสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนะ
<laughs> ครับ
ครับผม แล้วไม่คิดว่าถูกๆแบบนี้จะหาตัวใหญ่กว่านี้บ้างไหมหรือว่าไง
ก็จะพัฒนาเอาเองครับตัวนี้
อ๋อ
จะผสมเอาเองครับ
ครับผม
ครับก็คือแม่พันธุ์ได้สักประมาณห้าตัวก็พอแล้วครับ
อืม อ่า เป้าหมายดีนะ
ครับจะคัดไว้ที่
ครับ ดีๆเก็บไว้เนาะ
ดีๆเก็บไว้ครับ
ครับผม ผมว่าไม่ต้องใจร้อนเหมือนเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยใจร้อนเพราะว่าอยากได้สวยๆเลี้ยงเลย
ใช่ครับ ก็คือวางแผนกะว่ากลับมาอยู่ก็คือสานต่อเลยครับ
อ๋อ ก็คือยังไงราคาไม่ร่วงแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs>
พอเจอราคาร่วงนี่ทำใจได้ไหม
ก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ที่จะยึดว่าต้องได้ราคาคือเราชอบครับ
อืม เป็นความชอบจริงๆนะอ่า
ครับ
หายากนะผมว่านะ
คือเหนื่อยๆมาก็ได้เล่นกับวัว คลุกคลีกับวัวครับ
อ่ะ คำถามนี้
มันหายเหนื่อย
อ่า ผมถามง่ายๆนะ
<laughs> ได้เล่นกับวัว
มีความสุขไหม
ครับ
ความสุขยังไงบ้าง
มัน <laughs> มันอธิบายไม่ได้อาจารย์คือ มันแล้วแต่คนนะครับ
อ่า
แล้วแต่คนชอบครับ
อ่า สำหรับเราล่ะ
ครับ มันเหนื่อยๆมาคือมันเล่นกับวัวมันหายเหนื่อยครับ
อ่า คุณผู้ชมครับนี่คือความสุขจริงๆนะ
ครับ <laughs> ครับ
ครับผม ไม่ต้องตีเป็นตัวเงินนะ เป็นความสุขที่ได้เลี้ยงมันนะอืม
ครับ ครับ ไปดูเขากินหญ้ากินฟางเนี้ยอืม
ครับผม
ไม่เห็น
อันนี้คือความตั้งใจที่จะมาทำฟาร์มวัวที่บ้านนะ
ครับ
ครับผม ชื่อว่าประดิษฐ์ทรัพย์ฟาร์มนะ แต่ก็ไม่ผิดพลาดนะ ถูกต้องไหม
ครับ
เออ บางคนเขาบอกว่าถ้าทำคอกวัวไว้ในบ้านเนี่ย มันเป็นเหมือนโบราณรุ่นเก่าๆเลยนะ
ใช่ครับ
ที่เขาเลี้ยงวัวไว้ใต้ถุนบ้านนะ
ครับ
กลางคืนนี่
กะกะว่าจะออกไปอยู่ข้างนอกอยู่อยู่สวนหญ้าครับ
อ๋อตั้งตั้งใจใช่ไหม
ครับความตั้งใจ รอถมดินก่อนครับ
อืม ผมเห็นหลายคนนะ เอาวัวไว้ในหมู่บ้านน่ะ ต้องไปตัดหญ้าที่ทุ่งนา แล้วก็เอามา
ใช่
ไว้ที่เนี่ย มันเสียค่าน้ำมันสองต่อเลยนะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
<laughs> ครับ
ค่าตัดหญ้าแล้วค่าขนหญ้ามาอีกนะอ่า
ครับ
แต่ถ้าเอาไปไว้ที่นั่นน่าจะดี แล้วกลางคืนนี่เคยเห็นมันมีพฤติกรรมอะไรบ้างไหมวัวเวลากลางคืนแล้วนี่
เขาจะกินฟางแล้วเขาก็จะนอนครับเคี้ยวเอื้อง
อ๋อเคี้ยวเอื้องนะ
ครับ
ครับผม แล้วกลางคืนได้ทิ้งฟางทิ้งอะไรไว้ให้กินไหม
เก็บครับทิ้งไว้ทั้งฟางทั้งน้ำเอาไว้ให้เขาตลอด
อ๋อ ครับผม
ครับกลางคืนลุกมาดูเขาก็มากินฟาง
เท่าที่สังเกตเลยนะ
ครับ
ช่วงกินช่วงเวลาไหนกลางคืนเนี่ย
ตลอดครับอาจารย์
ตลอดนะ
ครับครับ
ถ้ามีฟางให้มันก็ลุกมากินตลอด
ถ้ามีฟางให้เขามากินตลอด
อ๋อ
เขากินอิ่มแล้วเขาก็นอน
ครับผมอืม
เขาหิวเขาก็ลุกมากิน